นายสมชวน รัตนมังคลานนท์ อธิบดีกรมปศุสัตว์ พร้อมด้วยนางสาวเยาวนิช บุรีรักษา ปศุสัตว์เขต 4 นายสายฝน วงศาทุม ปศุสัตว์จังหวัดสกลนคร และเจ้าหน้าที่สังกัดกรมปศุสัตว์ ร่วมต้อนรับนายอรรถกร ศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นายอัครา พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า พร้อมคณะ ในโอกาสเดินทางมาเป็นประธานเปิดงานคิกออฟโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวของเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัย ภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการ และให้บริการแก่ประชาชนอย่างครบวงจร โดยเฉพาะด้านปศุสัตว์ อธิบดีกรมปศุสัตว์ได้มอบหมายให้สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสกลนคร ให้บริการเชิงรุกแก่เกษตรกรและประชาชนที่มาร่วมงานประกอบด้วย บริการผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมว มอบถุงยังชีพสำหรับเกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย บูธอาหารฟู้ดทรัค ย่างเนื้อโคขุนโพนยางคำ แจกไข่ไก่กว่า 3,000 ฟอง พร้อมบริการด้านสุขภาพสัตว์ และคำแนะนำด้านการเลี้ยงสัตว์ สำหรับจังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นพื้นที่การเกษตรสำคัญของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน การลงพื้นที่ของรัฐมนตรีและผู้บริหารระดับสูงในวันนี้ ถือเป็นกำลังใจสำคัญแก่เกษตรกร พร้อมสะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจของรัฐบาลในการฟื้นฟูและยกระดับภาคเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน